ยี่สิบเอ็ด วิธีหลีกเลี่ยงคนที่เราไม่ชอบ เพื่อรักษาความสงบทางใจ และสุขภาพจิตของคุณให้ดีอยู่ตลอด หากคุณรู้ตัวว่ากำลังเผชิญหน้า กับสิ่งที่เราไม่ชอบหรือคนที่เราไม่ชอบ เราแนะนำวิธีจัดการดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงสถานที่ที่เขาอยู่เป็นประจำ ถ้ารู้ว่าเขาไปไหนบ่อยๆ พยายามหลีกเลี่ยงสถานที่เหล่านั้น เพื่อลดโอกาสการพบเจอ สอง เปลี่ยนตารางเวลาให้ไม่ชนกัน หากต้องทำงานร่วมกันหาวิธี จัดตารางงานหรือกิจกรรมให้ไม่ตรงกับเวลาเขาอยู่ เพื่อหลีกเลี่ยงการเจอหน้าและการปะทะกัน สาม ไม่ตอบกลับข้อความหรือโทรศัพท์ หากไม่จำเป็นให้เลี่ยงการตอบกลับ เพื่อไม่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าจะรูปแบบใดๆ หากบล็อกช่องทางการติดต่อหรือเบอร์โทรศัพท์ได้ ให้จัดการบล็อกไปเลย สี่ ปฏิเสธอย่างสุภาพ เมื่อถูกชวนทำกิจกรรมหรือไปงานเดียวกัน ให้บอกปฏิเสธแบบมีเหตุผล ว่าไม่สะดวกไปเพราะมีเหตุจำเป็นอะไรที่จำเป็นกว่า เพื่อหลีกเลี่ยงการไป ห้า ใช้ข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการเจอหน้า เช่น ติดงานด่วน ไม่สบาย เป็นต้น เพื่อหลีกเลี่ยงไม่เจอหน้ากัน และลดความอึดอัดใจลง หก พูดตรงแต่สุภาพ การตั้งขอบเขตกับตัวเองอย่างชัดเจนว่า ถ้าจำเป็นอธิบายให้เขารู้ว่าคุณอยากรักษาระยะห่าง ไม่สะดวกเจอเขาหรือพูดคุยกับเขา เจ็ด จำกัดบทสนทนาเฉพาะเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะในที่ทำงานพูดเฉพาะเรื่องงาน เพื่อหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์ในด้านอื่นๆ แปด ไม่แชร์เรื่องส่วนตัว ปิดช่องทางให้เขาเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตคุณ และไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขาด้วยเช่นกัน หากมีเวลาว่างควรทำกิจกรรมอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะมีเวลาคุยกัน เก้า ไม่ตอบสนองต่อพฤติกรรมที่ก่อกวน นิ่งเฉยคือกรอบป้องกันที่ดี เพราะการก่อกวนจุดประสงค์คือต้องการให้เราโมโห สิบ วางท่าทีเป็นกลาง ไม่แสดงอารมณ์ไม่เข้าข้างหรือค้านตรงๆ วางเฉยและควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็นกลาง สิบเอ็ด ฝึกสติและสมาธิ จะช่วยให้ควบคุมอารมณ์เมื่ออยู่ใกล้คนที่ไม่ชอบ การมีสติจะช่วยให้เรารอดพ้นจากการทะเลาะวิวาทได้ สิบสอง โฟกัสที่ตัวเองไม่ใช่เขา อย่าเสียเวลาไปกับความคิดลบเกี่ยวกับเขา แต่จงโฟกัสที่ตัวเราเองว่าอะไรทำให้เรามีความสุข อย่าไปเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวคิดเรื่องลบของพวกเขา สิบสาม มองเขาเป็นบทเรียน ทุกคนคือครูเราอาจเรียนรู้จากเขา ได้ว่าไม่ควรเป็นแบบนั้น สิบสี่ ระบายความรู้สึกให้ถูกที่ถูกทาง คุยกับเพื่อนคนในครอบครัวหรือนักบำบัด เพื่อช่วยให้จิตใจเราดีขึ้น สิบห้า อย่าปล่อยให้เขามีอิทธิพลต่อความสุขของคุณ คุณควรเป็นคนกำหนดอารมณ์ของตัวเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมามีอิทธิพลต่อความสุขของคุณ สิบหก หากลุ่มคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี อยู่กับคนที่ส่งพลังบวกให้คุณ คิดบวกคิดดีและเสริมแรงใจให้คุณเท่านั้น สิบเจ็ด ทำกิจกรรมที่คุณรัก เพื่อดึงจิตใจออกจากเรื่องลบ หากิจกรรมสนุกๆทำเพื่อผ่อนคลายความเครียดลง สิบแปด เสริมความมั่นใจในตัวเอง เมื่อมั่นใจคุณจะไม่รู้สึกถูกคุกคามจากใคร เพราะคุณจะไม่กลัวใคร สิบเก้า เลือกใช้พลังงานกับสิ่งที่มีความหมาย อย่าปล่อยให้คนที่ไม่ชอบมาดูดพลังชีวิตคุณ เพราะคนนิสัยแบบนี้จะไม่มีวันมองเห็นข้อผิดพลาด ของตัวเองที่ทำแน่นอน ดังนั้นอย่าไปเสียพลังงาน กับคนเหล่านี้ ยี่สิบ ให้โอกาสตัวเองได้ ห่างออกมา พักจากสภาพแวดล้อมที่มีเขาอยู่เมื่อเป็นไปได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเจอหน้าและทำให้เรารู้สึกไม่ดี ยี่สิบเอ็ด การบล็อกช่องการการติดต่อ ยุคนี้คือยุคโซเชียลมีเดีย ที่ทุกคนสามารถติดต่อสื่อสารและเห็นกันได้ หากคุณต้องเห็นเขาอยู่บ่อยๆ ควรบล็อกเขาไปเลย เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าเขาและเกิดความรำคาญอีก